สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก CP
Lipstick, junkie, debunked, the all in one. She came back wearing a smile.
อีกหนึ่งวิถีชีวิตของชุมชนสายน้ำที่นี่นะครับได้กำเนิดเกิดกลายเป็นแหล่งการเรียนรู้ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้แบบธรรมชาติครับ
The sun goes down, the stars come out, and all I
ส่งเสริมภูมิปัญญาไทยนะครับที่สำคัญยังมีบรรยากาศที่เหมาะสมมากๆเลยในการศึกษาธรรมชาติแบบใกล้ชิดด้วย ที่นี่คือศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาไทยปิยชนกครับ
12 ปีที่แล้วเนี่ยเราทำตามนโยบายของรัฐบาลนะครับคือโดยให้ชุมชนเนี่ยเป็นศูนย์กลางทางด้านการศึกษา เราก็เลยเอ๊ะเมื่อชุมชนเป็นศูนย์กลางทางด้านการศึกษาเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไร ผมก็เลยจับองค์ความรู้ของปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยมารวบรวม แล้วก็นำมาไว้ที่ณตรงนี้แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้สถาบันการศึกษาเนี่ยหรือไม่ก็เยาวชนในท้องถิ่นเนี่ยได้เข้ามาเรียนกัน ครับจึงเกิดเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมใช้แนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเข้ามาปรับใช้เศรษฐกิจพอเพียงมันก็คือ การคิดที่จะพึ่งพาตัวเองนั่นเองนะครับจากนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาก็ให้ความสนใจนะครับเยาวชนในท้องถิ่นให้ความสนใจก็เข้ามาที่นี่กันครับปราชญ์ชาวบ้านก็เข้ามาให้ความรู้กันอะไรกัน ก็จึงเกิดกระบวนการการเรียนรู้ แล้วก็ที่สำคัญเมื่อระยะเวลานานเข้าหลายปีเข้า มันก็มีกิจกรรมการท่องเที่ยวเกิดขึ้นครับเหมือนกับทุกๆวันนี้ครับผม
It must be love, because we are two.
คือเรามุ่งเน้นกิจกรรมเกี่ยวเรื่องการเพาะปลูกนะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ย ชาวบ้านหลายๆบ้านเลยเนี่ยจะมีวิถีชีวิตเกี่ยวกับเรื่องการเกษตร เขาอยากกินอะไรอยากกินมะละกอก็ปลูกมะละกออยากกินพริกก็ปลูกพริกอันนี้แหละที่เราโยง เข้ากับวิถีชีวิตเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ปิยชนกแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแบบไทย ที่นี่มีกิจกรรมหอมๆที่น่าสนใจหาดูได้ยาก อย่างเช่นการทำเทียนหอมอบขนม และของที่ระลึกที่หาซื้อที่อื่นไม่ได้ อย่างยาดมส้มโอมือ ยาดมผิวมะกรูด ตรงนี้เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ทำอะไรกันครับ
เทียนอบขนมครับ
นำไส้เทียนซักให้สะอาดแช่น้ำอบไทยที่เตรียมไว้ จากนั้นหั่นผิวมะกรูดสดบางๆผสมเครื่องเทศตากให้แห้ง บดให้ละเอียดเป็นผง นำขี้ผึ้งแท้ใส่ภาชนะตั้งไฟ พอละลายแล้วตักน้ำเทียน1ช้อน นวดให้เป็นเนื้อเดียวกัน วางไส้เทียนตรงกลาง
เราก็จะได้ในส่วนของ
ครับ
เนื้อเทียนอบที่ฝังอยู่ในไส้เทียนแล้ว ครับขั้นตอนนี้เราจะเรียกกันว่าขั้นตอนการฟั่นเทียน
ฟั่นเทียน
ครับ
ฟั่นคือปั้นนะครับหรือว่ายังไงครับ
การจริงๆแล้วแท้จริงแล้วการฟั่นนี่คือ
ไถไปกับนี้อ๋อ
การ ไถลงไปกับ
ปั้นให้มันพอเป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมครับแล้วก็
ครับผม คิดว่าสวยแล้วอ่ะพอคิดว่าสวยแล้วปุ๊บคราวนี้ คุณบ้าจะต้องตัดสินใจงอ
งอลง
ควรจะงอลง
ครับแล้วมันจะแตกๆนิดๆไหมครับหรือว่าต้องเพิ่มความร้อนหรือว่าไง
ครับผม อ๋ อเป็นเรื่องธรรมดาครับผม
อ๋อครับ
ครับเพราะว่าคุณบาสทำไม่สวยอยู่แล้ว
From the end of the sofa, I'll be your man.
<laughs>
I'll be your man.
อย่างนี้อันนี้ยาวแค่ไหนไม่เป็นไรเราตัด
ใช่เลยครับ
ยาวแค่นี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับแล้วก็คือพอมันเริ่มแข็งตัวมันก็จะเริ่มเป็นอย่างนี้เอง
ครับแล้วก็เมื่อ
แล้วก็ใช้ได้
ทิ้งไว้สัก 1 วันเต็มเนี่ย
ครับ อย่างนี้ค่าทำเท่าไหร่ครับคิดค่าใช้จ่ายในการมาเรียนรู้การทำ
30 บาท
หนึ่ง อ๋อครับต่อหนึ่งอัน
ครับ
ครับผม
Slide over here, let your hands feel
นี่ก็คือขั้นตอนของการทำเทียนนั่นเองนะครับ
the method to communicate.
ตอนนี้ผมรู้แล้วแหละครับว่าทำไมนะครับวิถีของไทยหรือการทำขนมไทยเนี่ยมันถึงมีเสน่ห์นะฮะขั้นตอนการทำของขนมเนี่ยซับซ้อนแล้วแม้แต่กลิ่นเนี่ยยังมีขั้นตอนที่ละเอียดอ่อนในการสร้างกลิ่นให้กับขนมไทยเลยครับ
For what it's worth.
การทำเทียนอบขนมนั้นถือว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของชาติไทยโดยจะขาดผู้อนุรักษ์และสืบสานกรรมวิธีในการทำไม่ได้เนื่องจากคนที่ทำนั้นมีไม่มากและยังต้องใช้ศิลปะในการทำค่อนข้างสูงเพราะเสน่ห์ของขนมไทยนั้นอยู่ที่รสชาติและรูปลักษณ์ที่อ่อนช้อยตามแบบไทยครับ
For what it's worth, I have a slow disease that sucked me dry. For what it's worth, come on, walk with me into the rising tide. For what it's worth, build a cavity.
และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์นะครับจากศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาไทยปิยชนกนั่นเองนะครับที่ที่นี่เนี่ยอยู่อย่างพอเพียงนะครับปลูกมะม่วงนะครับอยากกินอะไรปลูกสิ่งนั้นพอปลูกแล้วมีผลผลิตมากพอก็ค่อยเอามาขายนะครับมีแม่ค้ามาซื้อถึงที่นั่นเองครับ
Sucker love is heaven sent you. Pucker up our passion spent. My heart's its art, your body's rent. My
จะเห็นว่าที่ nakronpatom นะฮะเขาจะไม่เรียกเกาเหลาว่าเกาเหลาจะเรียกว่าเกาหลา
name into my arm.
ได้มาแล้วครับหลังจากต่อคิวที่ยาวนาน ก๋วยเตี๋ยวหมูลุงป้อม
'Cause there's nothing else to do. Every me and every you. Sucker love up.
บาหยันเบเกอรี่นะครับขายขนมบ้าบิ่นนั่นเองจะเห็นว่าคนอาจจะไม่ได้ต่อคิวเยอะแต่ว่านี่ฮะ บัตรคิวนะครับ คิวลำดับที่ 26
Circumstances could excuse in the shape of things to come. Too much poison come undone. 'Cause there's nothing else To do. Every me and every you. Every me and every you. Every me. Sucker love who's known to swing.